สวัสดีค่ะ วันนี้ตูนจะมาทำรีวิวนะคะ ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เป็นรีวิวที่เข้ากับเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงนะคะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ ค่ะลุคนี้นะคะ ตูนจะเน้นที่ความ matte นะคะ โดยจะใช้ตัว Primer BB นะคะ คู่กันกับแป้งเพชรเนื้อ matte นะคะของโซลาค่ะ
บอกกี่ครั้งกี่ครั้งจะให้แตะเอีย อย่ามาโม้ไม่เห็นจะได้สักที
อย่าใจร้อนสิจะอมวยคนดี
พูดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโม้ชัวร์ อยากจะรู้ก็ใบให้นิดได้ปะ ให้ขนมโอลงโอเลี้ยงไม่เอา
บอกเอาไว้ปีนี้นะไม่เหมือนเก่า
ค่ะต่อมาก็จะลงมือเขียนคิ้วนะคะ วันนี้ตูนเลือกใช้ดินสอเขียนคิ้วสีดำนะคะของเมลินดาค่ะรุ่น Smart Auto Brow Liner ค่ะ
อย่างเนี้ยต้องพับกระเป๋าเอาหัวใจ ไปเลย
แล้วยังไง
แต่ตีก็สงจะใสที่เนี้ยเอามวยละจะแตะเอียอะไร อังเปาใจ
เอาไหมมาแลกกัน
เก็บมานานต้องให้สักทีอังเปาใจในนี้นะของดี
มีแต่ความรักจริงแบบนี้
ทั้งใจ
ค่ะต่อมาตูนจะใช้มาสคาร่า Maybelline สีดำนะคะ มาปัดขนคิ้วค่ะ เนื่องจากตูนไม่มีมาสคาร่าสำหรับคิ้วที่เป็นสีดำนะก็เลยจะใช้ตัวนี้แทนค่ะ
จะวันไหนก็ให้เธอได้ทุกวัน
ก็ให้ดีต่อกันอย่างนี้เรื่อยไป ในวันนี้ก็เห็นว่าตีทำดี จะให้ตีนะขอกันได้เรื่องหนึ่ง
อยากได้มวยมาเป็นคนดีที่หนึ่ง
ค่ะต่อมาแต่งตานะคะ ตูนจะใช้ตัว palette นะคะ Pandora Box ของ The Bakery ค่ะ
เธอมวยน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยต้องพับกระเป๋าเอาหัวใจไปเลย
เริ่มจากใช้สี Mushroom ค่ะทาไปที่เปลือกตานะคะ
แล้วยังไง
แต่ตีก็สงกระใสที่เนี้ยเอามวยละจะแตะเอียอะไร
ต่อมาเราก็จะใช้สีพิงค์นะคะ จาก palette เดียวกันค่ะ ระบายตรงเบ้าตาด้านบนนะคะ เลยลงมาจนถึงขอบตาด้านล่างด้วยค่ะ
อังเปาใจในนี้นะของดี
มีแต่ความรักจริงแบบนี้ ทั้งใจ
ในซองสีแดงนี้มีหัวใจให้เธอเพราะรักคือการให้ใจ
แล้วก็จะใช้ Multiple Cream นะคะ สีแดงค่ะ ตัวนี้จาก The Bakery นะคะ ระบายที่ขอบตาด้านบน แล้วก็ขอบตาด้านล่างด้วยค่ะ
ต้องให้สักที อังเปาใจในนี้นะของดี
มีแต่ความรักจริงแบบนี้
ใจ
เอาไว้มาแลกกัน เก็บมานานต้องให้สักที
อังเปาใจในนี้นะของดี
มีแต่ความรักจริง
เขียน inner นะคะด้วย Melinda Real Quick นะคะ Eyeliner Auto ค่ะ กรีดอายไลเนอร์นะคะของเมลินดาเช่นเดียวกันค่ะ รุ่น Perfect Storm ค่ะ Magic Eyeliner Waterproof ค่ะ
บอกกี่ครั้งกี่ครั้งจะให้
ปัดมาสคาร่าของ Mistine Supermodel นะคะ
เห็นจะได้สักที
อย่าใจร้อนสิจะอมวยคนดี
ติดขนตาปลอมของเมลินดาเบอร์ 67 ค่ะ
โมชัว อยากจะรู้ก็ใบให้นิดได้ปะ ให้ขนมโอลงโอเลี้ยงไม่เอา
ปัดแก้มด้วย blush palette นะคะของ KMA Professional Colorful ค่ะ
บอกเอาไว้ปีนี้นะไม่เหมือนเก่า
ตูนใช้เบอร์ 11 ค่ะ
ลุ้นทุกที
ถ้ามวยน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย
ลงลิป Pencil Crayon นะคะของ MAC ค่ะ สี Berry Bow ค่ะ
แต่ตีก็สมกับไซ
แล้วตามด้วย Essence นะคะ Long Lasting Lip Gloss นะคะ นี่เป็นลิปกลอสเนื้อ matte สีแดงค่ะ
เอาไหมมาแลก
เบอร์ 07 นะคะ Silky Red ค่ะ
ต้องให้สักที
ค่ะ shading เค้าโครงหน้านะคะ ด้วย KMA Professional Blush Palette เช่นเดียวกันค่ะ
จริงแบบนี้
ค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคต้อนรับเทศกาลตรุษจีนของตูนค่ะ
อะไร อังเปาใจ
เอาไหมมาแลกกัน
เก็บมานานต้องให้สักที อังเปาใจในนี้นะของดี
มีแต่ความรักจริงแบบนี้
ทั้งใจ